ลงสนามบินแล้ว
สนามบินละ
ว่าลงชาติตายโหงไม่พ้น
ฮู้
โอ้โหว้าย
เรียบร้อย
บอกแล้วไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
โอ้โห
นิดเดียวนิดเดียว
เหี้ย
ไอ้เหี้ยลงเอ้ยไอ้
ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะแบบ พาพี่บ่าวนะครับพี่บ่าว stream อยู่ผมจะพาพี่บ่าวไป เล่นน้ำสักหน่อยนะครับ เผื่อพี่บ่าวจะร้อนอะไรช่วงเนี้ยอากาศมันร้อนนะครับ ก็ไปดูเลยนะครับว่าทำไงนะครับ
อื่นนะไอ้นั่นน่ะข้างหลังอะเมื่อกี้
เยี่ยมจริงเยี่ยมจริง
โอ้โห
ไปเร็วไปไปไป
ไอ้นู่นรถทับตายไอ้นี่รถทับอ่ะรถทับมันอ่ะตายนะรถทับมันตายนะ
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ชิ
ไม่ได้รับแล้ว
อ้าวไอ้บังดูแล้วเหรอ บัง
นายจ๋า มีถั่วมาขายให้นายจ๋าแม่ตามกลับบ้านแล้วนั่นนาย เฮ้ยเฮ้ยเดินอยู่ในเกมใส่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดเลยวันนี้คอแห้งแดกน้ำเป็นหลายขวดตำรวจกูไม่เมากูไม่เอาไม่อยากตรวจนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดปองบอกสตังค์ไม่มีอ่ะไม่อยากกลับบ้านบอกว่าโดนแม่ตีโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยทีผมหลงทางเดินเข้าโรบินอ่ะบางอยู่ไหนผมจะซื้อโรตีอ่ะเอาเงินไทยไปเล่นเงินรูปีโอ้ย ใครก็ได้ช่วยทีสาวๆผมไม่ยุ่งผมเป็นคนรักแฟงบุกเข้าสวนผักและขโมยฟักแฟงอยู่บนสเล้งฟิลไว้กับมัดแตงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนี้มันคับแคง
บางซื้อถั่วได้20อร่อยแต่ยังไม่ครับเอาขายตังค์กัน40
นี่เลยจะถุงเล็กไม่มีขายหรอกราคาแค่20นี่ถุงแค่แบบจุใจไปเลยนุ่มบุก40
ทางเอาเขาถึงแยกนะบางแบบหยิบถั่วผสมเนื้อ
เฮ้ยหนุ่มนี่บางมาไกลตั้งแต่ขึ้นบกจะลงเรือ
ก็ได้มาแต่ขออร่อยไม่เค็มมาขอเค็มเกลือ
ไหนเจออย่ากวนตีนมาแต่อีนี่ฟาดด้วยซากกระเบือ
ซิงมาสปอร์ตและกูอยากตีนผีนี่กูมาแบบแบดบอยเห็นสาวแล้วไม่หลีตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
จากโรงแรมค่าดาวไว้น้องนับเงินขับรถชงเสาพังยับยิงสาวสาวเรียกร้องให้ไปหาสักครึ่งสุตีนไม่ตัดกูจะเอาไป
ไปตามเพื่อนมา5 ลูกแค่นั้นแหละ
จะนอนตอนบ่ายอ่ะหลบภาษีถึงกูมีก็ไม่จ่าย
กูต้มแน่เฮ้ย
แต่ลูกบอลเขาจะขายแต่ไม่มีก้อนโตแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
มันเหินลงสนามบินนะ มันเหินลงสนามบินแล้ว ว่าลงชาติตายโหงไม่พ้น โอ้โหว้าย บอกแล้วไอ้เหี้ย
วันนี้คอแห้งแดงน้ำเป็นไหล
เดียวนิดเดียว
กูไม่เมากูไม่เอาไม่อยากตรวจแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดปองบอกกระตังไม่มีอ่ะไม่อยากกลับบ้านบอกว่าโดนแม่
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เหินล้อหลอกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อคลิปหน้านะครับผม ว่าผมไปจุกต่ออีกรอบหนึ่งนะครับดูว่าเราจะเกมหรือว่าเราจะรอดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันครับผม